ผมไม่มั่นใจว่า DJI จะรับสภาพอากาศแบบนี้ได้ไหม นะฮะ เพราะว่าส่วนตัวคือร้องคุณพระคุณพระอยู่ ทุกๆนาทีนะฮะ เพราะว่า โอ้โหมันหนาวเกินครับ ถ้าไม่มีถุงมือคือตายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มี นะฮะ นะครับก็จะมี หิมะนะครับกองอยู่ข้างๆริมถนนแบบนี้ เต็มเลยนะฮะ โคตรหนาว ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ หอนาฬิกาซัปโปโรนะฮะ ซึ่ง ผมมีเวลาอยู่ที่นี่เนี่ยประมาณแค่วันนี้นะฮะ ที่จะ มีโอกาสได้เดินในซัปโปโร เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปโอตารุนะฮะ ก็จุดไฮไลท์ที่ไปกันเนี่ยก็ จะพยายามไปให้ได้นะ ตรงนี้เหมือนเขาจะจัดสวนไว้อย่างดีนะทุกคน คือเหมือนเป็นพืชที่แบบอยู่กับหิมะได้อะไรเงี้ย เพราะว่าดูดิ โอ้ย คนเลย ครับระหว่างทางครับตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สวนออดูริ พาร์คนะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ชาวซัปโปโรเนี่ยเขาก็มาเดินเล่นกัน แต่ว่าไม่รู้มันมีอะไรนะ ใน map เนี่ยมันก็เขียวๆ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่หลายๆคนเขาก็มากันนะครับ แต่ผมไม่เคยมาก็ แวบมาดูหน่อย มันอาจจะเป็น ที่ที่เขาแบบประกวดประติมากรรมน้ำแข็งอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มือนี่คือหมดละสภาพนะ ทุกคนครับลองดูครับตรงนี้ที่เขา แข่ง ทำเขาเรียกอะไรแกะสลัก วันที่2ถึงวันที่10กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเทศกาลหิมะก็ เรามาไม่ทันนะครับ ก็ดู เมื่อกี้ไปเดินเล่น ปาโก้มานะฮะเดี๋ยว จิ้มเลยนะเดี๋ยวต้องมารอพร้อมพี่ๆอีกหลายๆท่านนะฮะที่จะมาช้อปปิ้งอุปกรณ์สกีกับสโนว์บอร์ดกันนะฮะ ไปครับเดี๋ยวเดินไปดูเบอร์ตันกันแล้วก็ กลับไปเช็คอินโรงแรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องไปขึ้นเขาโมอิวะแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดตอนกลางคืน นะฮะ ทุกคนวันแรกครับเรามากันที่ Hotel My Stay Sapporo Station นะอันนี้ก็เป็น ห้องนอน2คืนของผมวันนี้นี่ห้องน้ำ น่ารักนะครับแล้วก็ ห้องนอนแบบมินิมอลของเรานะ คืนละประมาณ 2,000 กว่าบาท ไปเห็น คอนโดอะไรข้างล่างเขานั่นนะ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนถึงเวลา ออกไปช้อปปิ้งฮะนี่ พี่ปูมันถึงแล้วหนึ่ง มาเลยฮะ ตอนนี้เจอพี่ปูแล้วในที่สุดมากับพี่ปูช็อปได้เต็มที่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ Sport Depot ค่ะ
Sport Depot นะฮะที่นี่เนี่ยมีทุกอย่างให้เลือกสรร ในราคามิตรภาพอย่างเช่น
มีเจ้าภาพหรือเปล่านะ
64,000 เยนตอนนี้
แต่อันนี้มันเป็น Gore-Tex นะ
นี่ครับที่นี่ก็มี เย่เรียบร้อย นี่กับพี่ปูฮะตอนนี้ โดนกันไปคนละ ประมาณหมื่นกว่าเยน
โอ้ยไม่เยอะ ชิวๆ
ผมได้กระเป๋ามาด้วย พร้อมแล้ว
พร้อมได้กางเกงมาแล้ว
คือเราต้องซื้อกระเป๋าก่อนครับทุกคนเพื่อที่เราจะซื้อของช้อปปิ้งใส่กระเป๋าอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็นการวางแผนที่ถูกวางมาแล้วจากที่บ้านเรานะฮะ เพราะนั้นเนี่ย
สิ่งที่ไม่ได้เตรียมมาด้วยคือเงิน
ใช่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปร้าน
ร้าน
ยากินิคุ
ยากินิคุ
แล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งอุปกรณ์ต่อผมโดนพี่ปูวางยาครับทุกคนช่วยผมด้วยนะฮะตอนนี้
ใช่
ผมนี่แห้งขอดไปหมดฮะไม่ว่าจะบัตรอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ นี่เหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวกูหาก่อนว่าร้านนู้น
Nope.
กดดัน
ตอนนี้พี่ปูจิ้มไปประมาณ8
กดดัน
ล้านนะฮะ
โอ้ยร้านนี้ดูดีอ่ะเดี๋ยวนะ
อันนี้ดีอันนี้เวอร์วังเกินไป
โอ้ย
อันนี้หัวละหมื่นถอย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 
ไม่ เดี๋ยวใจเย็น
อะไรอ่ะซ้ายอ่ะ ใช่ป่ะ โอ้ยซ้ายนู่นป่ะ ออกไปถนนใหญ่ไงต้องข้ามถนนใหญ่ไป นะฮะ ก็หลังจากที่เรามาร้านที่เขาเป็น recommend 4.8 เนี่ย ก็เขาบอกว่าถ้าแบบไม่จองไว้เนี่ยก็ต้องรอชั่วโมงหนึ่งฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงย่านศูนย์กลางของที่เขา หากินกันนะฮะ คำว่าหากินนี่คือหาของกินนะทุกคน เนี่ยผมรู้นะคุณคิดอะไรกันนะฮะตอนนี้ พี่ปูพามากว่าจะหาร้านนี้เจอครับทุกคน
มันต้องอร่อยมาก ต้องประทับใจ
มันต้องกินกับข้าวพี่เนื้อเนี่ยมันแบบ มาครับเช้าวันที่2นะครับผมวันนี้ อุณหภูมิ-6 องศาครับผม แผนของเราก็คือเดี๋ยวจะไปกันที่โอตารุนะฮะก็ตามหนังตามอะไรก็ว่ากันไปนะครับเครื่องเล่นดนตรีของโอตารุนะครับกินข้าวอะไรครับวันนี้เราจะได้ขึ้นภูเขาโมอิวะครับ เต็มยศมาแล้วครับวันนี้ เรียกภาษาอังกฤษว่าโอตารุคาเนล อะไรสักอย่าง ไปตามรอย คุณเด่นชัย พี่ปูเคยดูปะ
เคยดูแฟนเดย์อะ
เอ้ยโห โคตรซึ้งเลยนะ ผมดูแล้วร้องไห้ทุกปีอ่ะ อ๋อครับนี่ฮะสถานีโอตารุครับ อันนี้เราก็จะมีนักแสดงหลักครับก็คือพี่ปู เพราะว่าพี่ปูต้องเดินนำหน้า ให้พี่ปูเป็นคน ไปจิ้มร้านเย็นฟันมาก เปิดมา นะครับ พี่ปูให้เรา ชีสไข่หอยเม่น ใช่เหรอ อร่อยไหม ชีส
ก็ชีสอะ
ก็ได้แต่ชีส มันมีอูนิข้างในแหละ
มันมีอูนิข้างใน แต่ไม่ค่อยได้อูนิเท่าไหร่
เอาแต่ชีส
อืม
สรุปขายชีสไม่ได้ขายอูนิ ทุกคนนี่คือแยก หน้าของสถานีรถไฟนะฮะเราก็ต้อง ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดินตรงไป โอตารุก็เป็นเมืองที่แบบว่าเงียบๆนะฮะผู้คนน้อยๆ feel เหมือนเราออกนอกเมืองจาก เหมือนเราโอซาก้าไปนาราก็คนน้อย แต่แตกต่างกันตรงที่นี่นะมี กองหิมะ กองใหญ่อยู่ รอบๆถนนนะฮะที่เขาเกตขึ้นมา ตามรอยแฟนเดย์นะฮะ คือถ้าเป็นช่วงที่เป็นช่วงไฮไลท์นะครับก็จะมีแบบไฟประดับอยู่รอบๆข้างนะช่วงหน้าร้อนหรือหน้าอะไรสักอย่างนะทุกคน <laughs> ฝั่งนู้นมันเป็นอะไรอะเหมือน
ฝั่งโน้นมันแบบเป็นโรงงานโรงเบียร์
โรงเบียร์ <laughs>
หนาวๆก็หอบเข้าไป
นะฮะ นี่ก็
กินอะไรอุ่นๆสักแก้ว
นั่น เห็นไหมนี่รปท
สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เย็น
ทุกคน นี่คือถุงร้อนนะครับที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น จากมหกรรมภัยหนาวครั้งนี้
การมีถุงร้อนในมือนี่มันเลิศจริงๆ
เอาละ ถึงโรงงานแก้วอันนี้ ต้องขึ้นมาชั้น2ครับเป็นคาเฟ่ ของเรือเต๋า มีไหม โอ้ยอิ่มแล้วนะฮะหลังจาก เรือเต๋า Main Store -4 องศาตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปกันที่ Music Box Museum นี่ฮะตรงนี้ก็ที่เป็น ในหนังแฟนเดย์ก็จะบอกมี magic แล้วก็ หอนาฬิกาก็จะปูนปูนนะฮะ มันก็เป็นหอนาฬิกาที่มีควันนะฮะ อันนี้โซน Beauty and the Beach นะฮะนี่ The Beauty and the Beach
สวย
ก็มีกล่องดนตรีให้เลือกสรรมากมายครับที่นี่ก็คืออยู่ที่ว่าคุณชอบอันไหนก็ เลือกกลับไปนะครับผมพยายามไม่ให้เป็นเหมือนพี่เด่นชัยอยู่นะที่กระเป๋าหลังไว้ พาด ชนกับแก้วเกิลแตกนะฮะเหมือนในหนังนะ ไปครับทุกคนล่ำลาโอตารุ ตามรอยแฟนเดย์กันที่ คลองโอตารุแล้วก็ Music Mock Museum นะฮะแล้วก็ เรียกอะไรหอนาฬิกา ที่ พี่ท็อปเล่นเมจิกให้คุณนุ้ยดูนี่เป็นไงจำฉากได้ด้วย แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริง ทิ้งเราให้หลงในภวังค์ เจอกันเพียงแป๊บเดียว พูดกันเพียงแวบเดียว ยังไม่พอ
อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอ
แล้วข้ามสู่ย่านซูซูกิโนะครับตรงนี้ก็มี นิก้าอยู่นะครับเป็นเหมือนกับคล้ายๆกุริโกะแมนที่โอซาก้านะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นนิก้า ซูซูกิโนะนะฮะย่านของกินนะครับชื่อดังของ ซัปโปโรนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกินราเมนกัน ร้อนๆ ซัปโปโรราเมงครับร้านอาหาร 4.6 ดาวนะครับที่ตอนนี้เดี๋ยวต้องลองดูครับว่าที่นี่เนี่ยอาจจะเป็น signature ราเมงกันได้ย่านซูซูกิโนะ
ปูมาแบ่งขายด้วย
ได้
เอาปูมาแบ่งหน่อยนึงด้วย
เอาไปเลย หยิบไปเลยพี่ ราเมงวันนี้นะฮะ อันนี้กระปุกนะ
รับแรงกระแทก
นี่ พี่ปูแต่งสวยแล้วครับพร้อมขึ้นหมวยวะ ไปครับ ขึ้นกระเช้า 3 2
เปิดรอเลย
1ปึ๊บ แทบจะไม่เห็นหน้าผมแล้ว ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในวิวที่สวยของ ซัปโปโรนะ เพราะว่า คุณก็สามารถไปดูที่โอตารุได้ หรือว่าถ้าจะเป็น top 3 ของเอเชียเนี่ยก็ต้องไปที่ ฮาโกดาเตะครับ ซึ่งเป็นเมืองล่างสุดของ ฮอกไกโดนั่นเองทุกคน เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปนะทริปนี้ ขอไปนิเซโกะก่อน เดี๋ยวไปชิม ไวน์กินอาหารด้านล่างกัน อุ้ย ตอนนี้ไม่เท่แล้วหนาว